สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ช่องสงกรานต์จะพามาตามแนวทางของแม่ดวงเฮงนะคะ แม่ดวงเฮงเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขมาหลายงวด แต่ว่าเพิ่นมาเว้นอยู่สองงวดนะคะ เพิ่นก็เลยมาเข้างวดหว่างหั้นเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะ
แม่น
จ้า สวัสดีนะคะ
03
แม่ดวงเฮงสวัสดีค่ะ คือเข้าเลย คือสัมภาษณ์เลย <laughs> อยู่ต่อหน้าแล้วสัมภาษณ์เลย <laughs> ได้ยินแต่ว่าถืกเลขอีกเนาะ เห็นบ่ เอาไปไกลๆ เนี่ย ขอไกลๆ เนี่ย เพราะว่า
เห็นบ่นี่
เห็นอยู่ แต่ว่าเสียงเท่าละ ย้านเสียงบ่เข้า หว่างหั้นถืกอยู่แม่นบ่
ถืกทั้งล่างทั้งบนล่ะค่ะ
โอ้ย ได้เทิงล่างเทิงบนอีกคือเก่าพี่น้อง บ่มาตามเพิ่นตะโดนแล้วเนาะค่ะ แต่กี้ก็มาตามอยู่งวดหนึ่งอยู่เนาะ
ถืก 03 100 แล้วข้างล่าง 50 บาท 79
ก็ไคอยู่ค่ะ ไคอยู่นะคะ แต่ว่าเฮาก็สนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะเนาะ ก็ถืกเลขอีหยังค่ะ เลขฝันหรือเลขหยังเนาะ
เออ เลขน้ำหนักหลาน
เลขน้ำหนักหลาน นี่จั่งซี้แล้ว คันคนดวงเฮงเนาะ น้ำหนักหลาน
น้ำหนักหลาน 3,000 3,300
จ้ะ
3 กิโล 3 กิโล 3
3 กิโล 3 ลง 3 คือเก่า
บัดนี้ลูกชายซื้อตั้งแต่สามตัว สองตัวบ่ตัดออก
อ๋อ เสียดายแท้ แต่ว่าเจ้าก็ได้อยู่เนาะ
แม่น ได้นั่นล่ะ ได้ 100 คูณ 100 ล่ะ อัน 3003
อ๋อ จ้ะ ก็ยังดีอยู่คั่นน่ะ คันพ่อบ่มาตามกับพันเข้าเนาะ
แม่น
<laughs> บ่มาตามกับเข้า
บัดนี้ก็สิซื้อเลข <coughs> ซื้อเลขอัน แต่ว่าประจำวันก็ 40 เด้ 40
จ้ะ
4066
มีเลขประจำวันนำแม่นบ่คะนี่
แม่น
แต่ว่าได้ฝันหยังบ่คะงวดนี้
บ่ บ่ทันได้ฝันหยัง
บ่ทันฝันหยังเลยบ่ แต่ว่าหังคิดว่าจะซื้อ
คิดว่าอยากซื้อ อ๋อ ก็สิซื้อ 72 27 นี่
อ๋อ เอาโตที่คิดว่าสิซื้อนี่ล่ะเนาะค่ะ
กับ 65 เท่านั้นล่ะ
72 กลับเอาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซี กลับเอา 72 กับ 65 มาแต่จังไดค่ะ เลขสองตัวนี้
คิดว่าอยากซื้อ
คิดว่าอยากซื้อก็พอดีก็อยากเว้าให้มันได้7-8 นาทีนะคะ ก็เลยอยากถามไปอีกก่อนนะคะ เว้าไป
เลขประจำวันก็สิซื้อ0
มีเลขประจำวัน
04
เอาเลขประจำวันไว้นำเนาะค่ะ
แม่น
เดี๋ยวได้ค่ะ เลข ประจำวัน มีตัวใดแน่คิดว่าสิซื้อนี่ค่ะ
ก็สิซื้อ50 51ตัว
50
ตัวมักนี่นี่
เอาตัวมักล่ะ 51
ที่มี55 66เอามาโลด
40ก็มีติวังหันได้ยินว่า
แม่น 4004
โอ้40นะคะให้เพิ่นกลับเอาเฮาเขียนแต่ตัวตรง
แม่น นั่นล่ะเอาส่ำนั้น มันสิออกอยู่บ่66
บ่แน่ดีก็เอาไว้ก็ได้คันเจ้ามักหรือจั่งใด
มักอยู่66สิซื้ออยู่
อาเต้นั่นล่ะเอาตัวเจ้ามักล่ะเพราะว่ายามเฮามาสัมภาษณ์ยามใด อันบ่สัมภาษณ์อันว่าตัวใดมัก เขียนไปมันบ่ออก ต้องเอาตัวที่เจ้ามัก <laughs> เอา
นี่ล่ะมัก
66นี่แม่นบ่
แม่นแม่น66เอาเท่านี้
นี่คือเลขประจำวันเนาะค่ะ
แม่น
เลขประจำวัน
เลขประจำวัน
มี4คู่บ่
กับลูกสาวโทรมา
รับก็ว่า
แม่นหยังแม่
แม่ ป้า
ป้ามา
มาสัมภาษณ์ อีแม่ เลขก่อน <laughs>
เอาส่ำนี้ก่อน จะเข้ากัน
จะข้าวจ้ะ พอดี เห็นเพิ่นถือเลขดีแหมค่ะก็เลย มาขอสัมภาษณ์ แต่ว่าโตมักโตสิซื้ออยู่แล้วก็คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตัว จะซื้อ คือ 72 65เนาะค่ะเนาะตัวจะซื้อเนาะ คันมีความฝันเพิ่มเติมจังจะมาอีกอยู่ดอกค่ะ มา ถามเบิ่งอีกแต่ว่าเลขประจำวันนี่คือชุดนี้นี่ มันมีชุดเต็มอยู่แม่นบ่ค่ะมันจั่งใด
แม่น
มีชุดเต็มของมันอยู่แต่ว่าที่มักคือมักซุมนี้แม่นบ่
07ก็มีเด้เขาเจ้าขึ้นก่อนหมู่เลย07
จะเอาไว้อีกก็ได้ เพราะว่าเลขประจำวันเนาะมันหลายโตอยู่แล้ว
แม่น หลายโต
เฮาก็
เฮาซื้อถูกก็ถูก
อ๋อ
คันเราจับใส่ลางเที่ยเราก็จับ ใส่วันเสาร์นี่เนาะเราก็เบิ่งเราเบิ่งตัวนี้นำวันอาทิตย์นะ
จ้า
เราสิเบิ่งใส่กันวันอาทิตย์
อืม
คันเราจับถูก
จ้า
นั่นเห็นบ่ นี่วันเสาร์แล้วเราเบิ่งวันอาทิตย์มันสิมี05 06
จ้า
เลขประจำวัน
อ๋อ เอาตัวที่ตรงกัน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ มันมีอีหยังแหน่คันที่ตรงกัน
มันมีตรงกันมันก็สิมี อ้าว14นี่มันตรงกันอยู่เดะ
14ก็ได้ เอา
14มันก็มีวันเสาร์มันก็มี14
จ้าเอา14ไว้นำก็ได้
นั่นเห็นบ่ มันสิมีมันสิตรงกันมั้งเด้อ นั่น วันอาทิตย์มันยังมีเลข55นำอยู่
จ้า
มีเลข55นำ
มันตรงกันเอาที่ตรงกันล่ะเนาะ
51ก็มี
อืม เอาไว้แล้วหาหนึ่ง
นั่นล่ะมันตรงกัน
จ้ะ ตรงกัน เลขตรงกัน
เดี๋ยววันนั้น วันเสาร์มันก็มีอะไร
ตะกี้เจ้าถือติดต่อกันมาจักงวดเกาะตะกี้
หกงวด
โอ้ถือติดต่อมาหกงวดอยู่แม่นบ่
หกงวด
โอ้ ถือว่าคักอยู่เดะล่ะเนาะบ่รวยล่ะบ่ที่นี่
ก็บ่รวยล่ะพอได้ซื้อกินนี่ล่ะ
บ่ได้ซื้อกินนั่นวะ แต่ก็ดีเดะเนาะเฮาได้ติดต่อกันปานนั้นแหม เออก็
ซื้อหมดหลายบาทอยู่แต่ว่ามันก็
โอเค
พอได้เสียค่านั่นอยู่ดอกเราก็ได้เซ็นเขาเจ้าไว้เนาะ
จ้า
เราบ่ได้เอา
มันก็ยังดีอยู่ ถือกันถือมาแล้วก็เลยมาวินบ่มาวิน
เลยมาเว้นสองงวด เลยมาเข้าอีกนี่ล่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะลืมเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอาก็จะสรุปเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็ นี่ล่ะค่ะคือเลขแม่ดวงเฮงนะคะ เพิ่นเคยถือมาหกงวดนะคะเพิ่นก็เลยมาเว้นอยู่สองงวดเพิ่นเลยมาถืออีกงวดวังหันเนาะค่ะเพิ่นซื้อแค่เลขน้ำหนักล้าน03กับ79นะคะ เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะงวดนี้ก็เลยอยากมาให้เพิ่นแบ่งปันนะคะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะซื้อ 72 65 นะคะ กลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นมีเลขประจำวันให้พร้อมนะคะ เลขประจำวันก็มี 50 51 40 66 07 14 55 เพิ่นคัดเอาแต่โตที่ถูกกันนะคะ ที่เข้ากัน เพิ่นจะเบิ่งใส่กัน 2 วันแม่นบ่ เพิ่นจะเบิ่งใส่กันวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยว่ามันตรงกันตัวนี้ เพิ่นก็เลยบอกให้ลงตัวนี้นะคะ กะเป็นแค่แนวทางนะคะ แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 67 นะคะ ขอให้โชคให้หมานนำกันนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ดวงเฮงนะคะ มื้อนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคโชคหมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ